อันนี้ก็คือ ไปก็มา AI เกิดขึ้นจากอะไรครับ เราไม่ต้องพิมพ์ครับ เราอยากรู้ว่าต้นไม้
ข้อเสนอแนะจากผู้ทรงคุณวุฒิ
ก็จะแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คุณครูเป็น
เช่นเซลล์อะไรคะเซลล์ตาเซลล์จมูกเซลล์ปากเซลล์แขนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นวันยาเสพติดโลก เราจะถ่ายให้กิจกรรมของนักเรียนค่ะ อยากโครงการนี้คือ ข้อที่ 12 นะคะ การประดิษฐ์ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วข้อไหน
อันนี้คือโครงงานส่งครูเก๋นะคะ คือรถที่ประดิษฐ์จากฝาแล้วก็มีหลอดแล้วก็มีไม้จิ้มไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็ถ่านแล้วก็ไม้ไอติมนะคะ คือรถแข่งประดิษฐ์ค่ะ แล้วก็ยางเล็กประมาณ 10 เส้นเตรียมไว้เลยค่ะแล้วก็เตาร้อนค่ะ ขอบคุณค่ะ